สวัสดีครับ ผมซินแสคริส มังกรสามประสานครับ วันนี้ผมมีภารกิจมาที่ศาลเจ้าจีน ศาลเจ้าซากัวเอียะอยู่ที่บ้านบึงนะครับนำองค์เทพเจ้า จูกัดเหลียงหรือขงเบ้ง เป็นเทพเจ้าแห่งกลยุทธ์นำมาเบิกเนตรครับในวันนี้นะครับ ได้ถือโอกาส แบ่งปันในเรื่องของเคล็ดลับการไหว้ตรุษจีน โดยเฉพาะการไหว้เทพเจ้าโชคลาภและการเงินคือเทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะนั่นเอง ให้ทำการไหว้ตอนห้าทุ่มของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับนะฮะแล้วก็ให้ใส่เสื้อสีแดง ห้ามใส่เสื้อสีขาวหรือสีดำนะครับ ท่านชอบสีแดงครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือให้เอาน้ำใส่ถัง เพราะทางฮวงจุ้ยเราถือว่าน้ำคือโชคลาภนั่นเอง เอาวางไว้ใต้โต๊ะนะครับ และให้เอาขันใบหนึ่งทำน้ำมนต์ ตัดก้านทับทิมแช่เอาไว้ ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับ เป็นโต๊ะที่ให้เอา กระเป๋าสตางค์นะครับ แลกเหรียญโทษครับ แลกเงินแบงค์ร้อยแปดใบด้วยกันที่เป็นสีแดง เสียบใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ นะครับ เวลาใช้ธูปในการไหว้นะครับ ให้ใช้ธูป ก้านที่ยาวที่สุด เวลาไหว้ อีกอันหนึ่งก็คือคนที่เกิดปีชงคือปีวอก ให้ไหว้คนสุดท้ายนะครับ เมื่อทำการไหว้เสร็จแล้วนะครับ อย่ารอให้ธูปหมด ให้เจ้าพิธีหรือคนนำในการไหว้นั้นยกกระถางธูปครับ วนที่ขัน ขอเทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะเสกให้เป็นน้ำมนต์ นำกระถางธูปนั้นมาจุดที่สองคือโต๊ะเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าสตางค์การเงิน วนของเงินเข้า แล้วยกกระถางธูปนั้นเดินเข้าหน้าบ้านนะครับ อัญเชิญเทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะเข้าไปที่หน้าบ้านมาประสิทธิที่หน้าบ้าน วนที่ห้องรับแขกครับ ท่านจะได้กัลยาณมิตรที่ดี จะได้ลูกค้าที่ดี เพื่อนฝูงที่ดี จุดที่สอง ที่ขาดไม่ได้คือยกกระถางธูปไปวางไว้ที่เตาไฟครับ เพราะเตาไฟหมายถึงสุขภาพและการเงินนั่นเอง หากท่านใดมีโต๊ะทำงาน จุดที่สามก็ไปที่โต๊ะทำงาน หรือไปไว้ที่เซฟนะครับ ตู้เซฟก็ได้ หากท่านใดเจ็บป่วย ให้นำกระถางธูปเดินเข้าไปในห้อง นะครับ ห้องนอนนี่แหละ ไปวนขอพร แล้วเอากระถางธูปนั้นมาตั้งเอาไว้ครับ เสร็จแล้วให้ท่านอย่าให้ธูปหมดนะครับ ยกธูปกำธูปทั้งหมด แล้วปักลง เพื่อจะดับธูป เคล็ดลับคือธูปเหลือมากเท่าไหร่การเงินเหลือมากเท่านั้น หลังจากนั้นก็ ทำการเผากระดาษ กระดาษเงินกระดาษทองเผาให้หมดนอกจาก กระดาษถุงถังเงินถังทองนะครับอย่าเผานะครับหลายท่านเผา ไม่เผานะครับเก็บเอาไว้หนึ่งปีครับเผาตรุษจีนปีหน้า นี่คือเคล็ดลับของการไหว้ตรุษจีนปีหกห้า ปีขานนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ